สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้ก็ผ่านมาทางไร่องุ่นนะคะ ทุกคนเราก็ไปทำธุระ ก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะคะ ป้าดอกไม้ก็ให้ลุงไปสวนหย่อมของป้านะคะ ในไร่องุ่นค่ะ ทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ ในสวนหย่อมของป้าดอกไม้จะมีอะไรบ้างค่ะทุกคน จ้าทุกคนป้าก็มาถึงไร่องุ่นแล้วนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจที่ยุ่งยากวุ่นวายมากๆเลยค่ะ กับองุ่นปีนี้นะคะ ไม่สวยงามเลยค่ะ ทุกคนนั่นแหละค่ะอย่าง ที่ป้าดอกไม้ได้อธิบายไปแล้ว แต่ว่าวันนี้ป้าดอกไม้จะ confirm ไปที่ สวนหย่อมเล็กๆของป้านะคะ ซึ่งไม่เคย ได้ถ่ายทำให้ทุกคนดูเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้สวนหย่อมของป้าจะมีอะไรบ้างค่ะทุกคน เรียบร้อยไปแล้วค่ะ ทุกคนหลังจากที่ภารกิจยุ่งยากนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาแบบ เห็นไหมคะทุกคนบางทีพวกป้าก็ยังแบบ ปล่อยไว้อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มันไม่สวยเลยค่ะ พวกป้าก็ทิ้งไว้ให้แบบ พวกนก พวกกาอะไรมาเก็บกินอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าอะไรของป้าดอกไม้นะคะ ให้ดูสภาพค่ะ สภาพนะคะ ทุกคน <laughs> ทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนดูสิคะ ทุกคนมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าดอกไม้ให้ดูอะไรค่ะ สวนหย่อม mini mini garden ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น แครอทม่วงนะคะทุกคน โอ้ยไม่โตเลยสักทีทำยังไงดีเนี่ยคะดูดิ แต่ป้าดอกไม้ชอบมากค่ะ ก็ปลูกไว้แบบตามธรรมชาตินะคะทุกคน <laughs> หัวเล็กๆเองอ่ะ ดูค่ะ ตรงโน้น อุ้ย ทุกคนดูตรงนี้สิ นี่เลย อันนี้ก็ไม่เลวนะคะ ไปดูตรงโน้นบ้าง โอ้ยไม่เคยโตเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นไงบ้าง อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ป้าดอกไม้คิดว่าต้องรออีกสักประมาณ1 เดือนกว่าๆค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันเลยค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ ชาวเกษตรกรที่เขาเลี้ยงวัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรก็ตามเขาก็จะนำวัวลงมาจาก ภูเขานะคะ ตอนนี้ก็ลงมาที่หมู่บ้านแล้วนะคะ ทุกคนก็คือบนภูเขาก็ไม่ค่อยมีหญ้าแล้วค่ะ ทุกคน เอ๊ทุกคน เดี๋ยวป้าดอกไม้จะ พาเดินไปดูฝั่งนี้นะคะ โอ้ ฝนไม่ลงค่ะเกือบ 5-6 วันแล้วค่ะฝนไม่ลงค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าดอกไม้จะให้ดูสวนหย่อมที่นี่นะคะ ปันทันตัน โอ้ยทุกคนดูสิใบเหี่ยวแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีฝน ทุกคนดูค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะสวนหย่อมของป้าดอกไม้นะคะก็ตรงนี้ป้าก็จะเอาต้นกล้าของฟักทองพันธุ์บ้านเรามาปลูกประมาณ 3-4 ต้นค่ะทุกคน ดูสิฝนไม่ลงค่ะเขาก็ ป้าดอกไม้คิดว่าเขาคงจะ ไม่โตไปมากกว่านี้แล้วค่ะดูสิ น่าสงสารมากเลยค่ะทุกคน อุ้ยดูสิคะ โอ้โหใบเหี่ยวแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงกลางคืนมันก็จะหนาวนะคะทุกคนก็กลางวันนี้ก็จะร้อนค่ะทุกคนโอ้ยอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ Magnifique อุ้ยทุกคนดูสิ สวยอ่ะ ดูตรงโน้นกันบ้างค่ะ เป็นไงบ้างเด็กๆอุ๊บเหรอ โอ้ยทุกคนตรงนี้มีสองเลยค่ะ โอ้ยลูกแม่ <laughs> ทำไมพวกหนูมาช้าจัง ไปดูอีกค่ะทุกคน ดูสิคะยังออกดอกอีกแล้วอ่ะ ยังออกดอกอยู่เลยค่ะทุกคน วิน่ารักมากดูสิ ดูสิทุกคน ไปดูอีกมีอีกไหมอุ้ยมีดอกด้วย ยอดสวยมากเลย ทุกคนดูสิคะยังมีดอกเล็กๆอ่ะ <laughs> แล้วก็มีลูกเล็กๆด้วยค่ะทุกคนยอดสวยมากดูสิคะ อูลาลาอูลาลา <gasps> ตรงนี้ก็มีดอกอีกทุกคน ป้าดอกไม้ตื่นเต้นมากเลยนะ นานๆก็กลับมาดูแบบ ตรงนี้ป้าดอกไม้ไม่เคยทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะแบบเซอร์ไพรส์มากๆทุกคนดูค่ะ ว้ายสงสารน้องๆมากเลยอ่ะ สงสารเพราะอะไรคะ เดี๋ยวหนาวก็มาเยือนแล้วค่ะทุกคน โอ้ย หนาวแล้วก็ ไม่มีฝน อุ้ย ทุกคนดู ทุกคนดู ไม่อยากจะบรรยายค่ะ ทุกคนไม่อยากบรรยายค่ะ ไปดูฝั่งโน้นกันบ้าง มีอีกไหม เล็กๆอ่ะ ทุกคนดูสิเล็กๆอะค่ะ มีดอก ดอกกำลังบานค่ะทุกคน อุลาลา อาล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 า C'est pas possible.
Sont belles.
อุ้ยลุงถามว่าเขาสวยไหมเปล่า สวยค่ะสวย ทุกคน ทุกคนดูตรงโน้นค่ะเห็นไหมคะทุกคนแบบ โอ้โห เลื้อยลงไปตรงโน้นด้วยค่ะ ตรงต้นองุ่นเลยทุกคนอ้าลาลา ทุกคนคะน้ำค่ะ ป้าดอกไม้ก็จะรดน้ำ ตรงรากของฟักทองนะคะ เพราะว่าใบเขาเหี่ยวค่ะ ทุกคน เกือบ 5-6 วันแล้วค่ะ ไม่มีฝนนะคะ ก็จะเหมือนแบบว่ากลางคืนก็จะเย็นๆหนาวๆแล้วกลางวัน ก็จะร้อนๆค่ะทุกคนป้าดอกไม้ก็ จะรดน้ำค่ะ ทุกคนไม่ได้มาทุกวันค่ะ แต่ก็วันนี้ก็มาเจอแล้วแบบสงสารค่ะสงสารทุกคน เดี๋ยวป้า ดอกไม้รดน้ำให้รากฟักทองก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน อุ๊ยทุกคน จริงๆเลยค่ะ วันนี้มาดูสวนหย่อมของตัวเองนะคะ ป้าดอกไม้แบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ เห็น ฟักทองเขาก็โตเขาโตขึ้นมาเยอะค่ะ ทุกคนเพราะว่า อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ป้าก็มาดูเหมือนกันค่ะ ช่วง เสาร์ที่แล้วที่ตัดองุ่นนะคะ ทุกคนเขาก็ยังโตค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่วันนี้ก็โอ้โห เขาจะโตทุกวันกับแสงแดดนะคะ ทุกคนถ้าเกิดว่ามีฝนตกแล้วก็มีแสงแดดอย่างเงี้ยจะแบบอย่างนี้เลยค่ะ บรรยากาศเหมือนบ้านเรานะคะ ทุกคนนึกออกไหมคะ เดี๋ยว เฮ้ยป้าดอกไม้ไม่อยากจะบรรยายค่ะ นั่นเลยค่ะทุกคนป้าดอกไม้บอกไว้ก่อนนะคะว่า ต้นกล้าฟักทองที่ป้าเอามาปลูกที่สวนหย่อมข้างไร่องุ่นน่ะ ปีนี้ก็คือเป็นล็อตที่2ค่ะล็อตแรกของป้าก็คือลุงแกเอาไปปลูกข้างบ้านค่ะทุกคนก็คือ ผลสรุปก็คือ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะแบบ ป้าดอกไม้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะสาเหตุอะไรค่ะทุกคนทีนี้ป้าดอกไม้เห็นแล้วก็เลยเพาะต้นกล้าอีกรอบที่2นะคะพอเขาโตขึ้นมา พอเขาโตป้าก็เอามาปลูกที่นี่ค่ะได้ประมาณ 3-4 ต้นกล้าค่ะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะเดี๋ยวป้าให้ดูค่ะทุกคนดูสิ ป้าดอกไม้รดน้ำตรงนี้แล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือ ที่ป้าเอาต้นกล้ามาปลูกนะคะทุกคน 3-4 ต้นค่ะ อยู่ข้างในด้วยค่ะทุกคนนั่นแหละค่ะตรงนี้ด้วยค่ะ ตื่นเต้นนะคะ <laughs> เดี๋ยวป้าจะปล่อยไว้ประมาณอีก1 เดือนค่ะทุกคนก็มาดูกันว่าพวกเขาจะเป็นยังไงนะคะ ดูสิ ฟักทอง พันธุ์บ้านเรานะคะทุกคนแบบ จะมีรสชาติหวานนิดๆแล้วก็มันค่ะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ป้าก็เอา <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะบ้านเราเรียกมันแก้วเนาะ บ้านเรา เรียกมันแก้วเนาะป้าก็เอามาปลูกสองต้นค่ะทุกคนเนี่ย สองต้นค่ะทุกคนมันแก้วก็มีหัวขึ้นมาบ้างนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ <laughs> เอ้ยเด็กๆ เป็นไงบ้างคะทุกคนป้าจะปลูกทุกปีนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ <laughs> ถ่ายทำหรือว่าอัปเดตให้ดูเท่าไหร่ค่ะทุกคนปีที่แล้วนะ ฟักทองของป้าอย่างนี้เลยค่ะป้าค่ะพี่อีทแกบอกว่าอร่อยดอกไม้ปลูกอีกนะปีนี้ก็คือปีนี้เพราะว่าป้าดอกไม้ก็ปลูกช้าไปหน่อยค่ะแต่ปีหน้าจะแก้มือใหม่ค่ะทุกคนป้าจะปล่อยไว้อีก1 เดือนค่ะก็จะกลับมาดูอีกครั้งว่าพวกเขาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน <laughs> ฟักทองไทยบ้านเราค่ะอร่อยมากค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ก็จะขอลาทุกคนไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ